นี่เป็นสวน
สวัสดีครับ
9นะฮะ
คลิปนี้เรามาดู Toyota ไมตี้เอ๊กซ์ รถกระบะตอนเดียวพร้อมใช้งานนะครับ สภาพสีสวยงามครับ มีรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะครับ ลอนกระบะสวยไม่มีผุไม่มีดาม ล้อเป็นล้อแม็กยางดีทั้ง4เส้น ภายในห้องเครื่องไม่มีปัญหานะครับ ความร้อนปกติ เครื่องไม่ไอไม่ควัน คานหน้าเดิมๆครับ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมๆ รถไม่เคยชนหนักมาก่อนนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เบาะสวยครับ แผงประตูแผงคอนโซลสวยๆ หลังคาไม่มีรั่วไม่มีซึม ช่วงล่างดีนะครับ คัสซีสวยทั้ง2เส้นครับ ไม่มีผุไม่มีดาม เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่มีดังนะครับ ช่วงล่างเก็บมาแล้วบ้างนะครับ เป็นบางชิ้น ราคาขายคันนี้ อยู่ที่ 79,000 บาทนะครับ ท่านใดสนใจรถคันนี้ก็ติดต่อมาตามที่อยู่ด้านล่างคลิปครับ ขอบคุณครับ